อ่าครับพี่วันนี้ทำอะไรดี
วันนี้จะมาซ่อมรอยแตกร้าวของผนังนะครับ
อ่าอันนี้ปัญหาก็ปัญหาคลาสสิกเลย
โดยปูนซ่อมแซมตัวใหม่ของเรานะครับ
อ่า
อ่ามาดูรอยแตกกันนะครับ ว่าเป็นรอยยังไงนะครับ
ปึ๊บอ่ากลับมาดูรอยกันโอ้โหนี่ ร้าวอย่างนี้เลยผนัง
อ่าร้าวอย่างนี้นะครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ
อ่า
ประมาณนี้
มีสองรอยร้าวนะฮะ อันนี้เป็นรอยร้าวแรกที่เป็นรอยร้าวไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวเนี้ยวิธีการซ่อมก่อนอื่นเราต้องเจียเปิดแผลก่อน
อ่าให้มันกว้างขึ้น
ใช่ครับ เพื่อให้ปูนเข้าไปในร่องได้นะครับ ก็มาดูกันเลยฮะทำยังไง
อ่ะ
นี่ครับอุปกรณ์
เจียเปิดเจียเปิด เขาเรียกอะไรนะ
หินเจียครับ
อ่ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ระวังนะครับระวัง
ตัวสะเก็ด มา ตากล้องหลบแล้ว อ่ะ มาดูชัดๆนะหลังจากเราเจียแล้วโอ้โห เปิดแผลเปิดแผลครับเจียเปิดแผล กว้างประมาณนี้
ครับ
อ่ะยังไงต่อช่าง
แล้วก็
ก็เดี๋ยว
ผสมปูนได้เลย
หลังจากเราเปิดแผลแล้วเราจะมาทดสอบสองอย่างนะครับ ก็คือใช้ปูนซ่อมตัวใหม่ของเรานะครับ
อ่า
กับ แด๊ป นะฮะ
อ่าที่คนปกติเขาใช้กันแหละ
แด๊ป ที่คนชอบเอามาใช้กันนะครับ
อ่า
ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่ะช่างยังไงต่อ
ก็ทำความสะอาดครับ
อ๋ออ่าโอเค
ปัดปัดมันหน่อย
ปัดฝุ่นข้างในออก
ปัดฝุ่นหน่อย
ปัดฝุ่น
ไปก่อน
อือ
หน่อย
นะครับ
หือ พอเจียเปิดแผลงี้เราจะเห็นรอยว่าเอ้ยมันร้าวจากข้างในเลยเนาะ
ใช่ครับ ความสะอาดเพื่อการยึดเกาะ
อ่า ปึ๊บปัดฝุ่นเรียบร้อย
ผสมปูนครับ
สมปูนเลยนะโอเค อ่ามาแล้วปูนของเรา
ครับ
อืม
ปูนซ่อมแซมสูตรพิเศษ
เนื้อปูนก็ประมาณอย่างนี้
อ่าเนื้อปูนปึ๊บปึ๊บ อ่ามีความเหนียวนะ
ตัวนี้มันก็จะมี มีทรายนิดหนึ่งนะฮะ มันจะไม่ได้เนียนขนาดสกิมโค้ดอะไรพวกนั้น
ก็ลงไปเลย
เพื่อความแข็งแรงของมัน
ยัดลงไปเลย อืมเหลือหน่อยนะเรามีแดบด้วยนะ
นี่นะครับ เนี่ยนี่นะครับ ครึ่งกับครึ่ง
เออ
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
อันนี้
นี่ครับเนี่ย
อันนี้ต้องกี่ชั้นช่าง
ชั้นเดียวครับ
ชั้นเดียวอยู่เนาะ
ชั้นเดียวอยู่เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนแห้งแล้วกัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะมีอีกแผลหนึ่ง อันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกแผลอะไร
อ่ะ ก้มลงไปเลย
แพ้ซาก
ช่างแป๊บนึงผมขอเข้าไปหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าแผลฉกรรจ์ เออรูไปเลยเลย
อันนี้ไม่ต้องเปิด
ได้ไหมอย่างนี้ซ่อมได้ไหม
ไม่ต้องเปิดแผล
โอ้โหไม่ต้องเปิดแผลครับอย่างนี้
เอาไม่ต้องเปิดเลย
ไม่ต้องเปิด
อ่ะลองดูสิมันซ่อมได้หรือเปล่า
โอ้เอาไว้
รูใหญ่ขนาดเนี้ย
เก็บเก็บพวกขี้ฝุ่นออกนิดนึง
อ่าเราต้องทำความสะอาดมันหน่อย โอ้โห อีกข้างบนนี่ก็ร้าวเยอะหน่อย แต่เราเอารูนี้ให้ดู อ่าเอาใช้แปรงปัดเข้าไป อ่าปึ๊บโปะเข้าไป โปะแล้วก็ปาดให้เรียบเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะโอเค
อันนี้ไหมอันนี้ด้วย
อ่าไว้มาดูตอนแห้ง
นะครับอะไรก็ได้
อันนี้
อ้าวอ่ะมีอีกรูนึงเอามีอีกรูนึงเอา
อันนี้ด้วย
อันนี้ก็แผลฉกรรจ์ แผลฉกรรจ์เหมือนกัน
โอ้ย
โอ้ย
ยัดเข้าไป
เสร็จแล้ว
อ่าโอเค
อ่าเสร็จละ
โคตรขายตรง
อ่าแตกไม่แตกไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองแห้งก่อน อ่ะ
อ่าอีกครึ่งหนึ่ง
เรามีรอยที่เหลือเนี่ยอ่ะเราจะใช้แดบนะ
ครับ
อ่าอีกครึ่งหนึ่งเราจะใช้แดบ
อ่ะช่าง เอาแดบมา อ่ะไอตัวนี้วิธีใช้งานยังไงยิงเข้าไปเหรอ
ยิงเข้าไปครับ
อ่าอ่ะยิงเข้าไป
ยิงยิงเหมือนกัน
อ่าก็ยิงให้มันล้นๆหน่อยใช่ไหม
ครับ
เพื่อเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเป็ดไอ ฉาบปิด
ปาด
เออปาดปิด อ่ะยิงเสร็จปุ๊บ
ปาด
เอาเกียงปาดเก็บมัน อ่า ก็จะเป็นแบบนี้
ก็เสร็จ
ก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้
เหมือนกันก็จะเป็นขาว
<laughs> ที่เราเห็นตามตึกกับคนซ่อมกันก็อย่างนี้แหละ
รอยไหนรอยไหน สักรอย
จะเพิ่มจะเอาอีกเหรอ
เรียบร้อยไหมครับ
อ่าลองดู
มันไม่ได้เจียไว้หรือเปล่ารอยพวกเนี้ย
นี่อันนี้รอยนี้ก็ได้
อ่าอ่าเราดูเราดูเราดู อันนี้เป็นรอยใหญ่ อ่ะโผล่เข้าไปเลย
อันนี้ก็เนื้อแดบเหมือนกัน
อ่า อย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือเนื้อมัน คนละสีกับปูน อ่าแดบนี่ขาวจั๊วะ ไม่รู้ว่าส่งผลตอนทาสีอะไรยังไง
สวัสดีครับ
ไรครับ
เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตอนมันแห้งอีกที
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ไป
วันนี้ก็มาดูนะฮะ ผนังที่เราซ่อมมาไว้นะครับ รอยร้าวนะฮะ ที่ใช้ลูกหนูเจียไว้ดู
กี่วันแล้วครับเนี่ย
หนึ่งอาทิตย์ครับ
โอ้โหหนึ่งอาทิตย์เต็มๆอ่ะยังไงไปดูเลยไหม
ครับ มาดูครับ อันนี้ก็เป็นปูนซ่อมรอยร้าวตัวใหม่นะครับ ที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ
อ่าอ่าดูกันใกล้ๆดูใกล้ๆ
อื
อืมเป็นไงครับเป็นไงครับ
ม แข็งแรงครับ ไม่มียุบ
ใช้ได้เลย
ใช่ครับ แต่ก็ผิวมันก็จะมีความหยาบหน่อยนึง
อ่า
มันมีทรายผสมนะฮะ
ก็คือ
ก็คือเวลาจะ
ยังไงต่อ
ซ่อมเสร็จแล้วก็ต้อง skim coat ทับอีกทีหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ทาสีได้นะครับผม
อ๋อเนื้อมันก็จะเนียน
มันก็จะเนียนเสมอกัน
โอเค
ถ้าไม่งั้นถ้าเราทาสีทับไปเลยโดยไม่ skim เงี้ยมันก็จะเห็น ความต่างของตัวที่เราซ่อมกับไม่ซ่อมอยู่
อ่าครับผม
ครับ ต่อไปก็
อ่ะ อีกตัวหนึ่งที่เรา
อีกครึ่งหนึ่งที่เราซ่อมไว้ด้วยแดบ
ซ่อมไว้เหมือนกัน อ่าขาวๆนี่เลยแดบอ่าดูเลยเรียงไป
ก็สังเกตได้แดบมันจะยุบลงไปเลย นะฮะ
อ่าอันนี้แหละคือ
นี่คือข้อเสียของแดบ
ข้อเสียของแดบเลยนะ ยุบ
อืม
ยุบแบบ
ยุบชัดเจน
เห็นได้ชัด
ครับ
อ่ะมันจะมีปัญหาอะไรต่อท้ายไหมครับเนี่ยถ้าเราใช้แดบเนี่ย
ระยะยาวก็อาจจะ แตกหรือเปล่า ถามพี่ประสิทธิ์สิ
ถามช่างของเราช่างครับ ไอ้
มีปัญหายังไงไหมฮะ
ถ้าแดบมันยุบไปเยอะงี้มีปัญหาอะไรไหมตอนท้าย
ก็ <coughs> ก็ต้องไอ เอาฉาบให้มันเต็มนะครับ ฉาบมันเต็มใหม่
หมายถึงใช้อะไรฉาบอ่ะ
แล้วมันจะยุบลงไปอีกไหม
ก็ถ้าเป็นแดบก็ต้องแดบนี่แหละครับฉาบ
อ๋อเอาแดบใส่อีกรอบเหรอ
ครับ ครับผม
เสียเวลาเหมือนกันเนาะ
ครับใช่ครับ
แล้วมันจะ
เนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะลอก
มีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ
เห็นไหมครับ
ลอกด้วย
ถ้านานๆไป
มัน
นานๆไปก็จะลอกมา
นานไปโอกาสลอกมันก็มี
อ่า
อืม
ระยะยาวมันก็ยัง
นะครับ
สู้ปูนไม่ได้อะนะ
ครับ
ทาสีทับไปก็มีโอกาสลอกเหมือนกัน
อ่าครับยังไงต่อ
อันนี้ก็เป็นอีกรอยหนึ่ง
อ่ะ
นะฮะที่เทสไว้
อ่าตรงนี้แดบเหมือนกัน
ก็ยุบเหมือนกันนะฮะ
อ่า แดบเหมือนกันยุบเหมือนกัน
อืม
อ่าไอ้ข้างล่างเนี่ย
นี้ ปูนซ่อมแซมตัวใหม่
จากก่อนหน้านี้เป็นรูแล้วตัวเนี้ย
ใช่
ตัวนี้ก็โอ้ปิดเรียบร้อยแน่นหนาแข็งแรง
เรียบร้อยแข็ง เจ็บมือ
เจ็บมือเลย โอเค
<laughs> โอเค
เราจะออกมาขายหรือเปล่าตัวนี้เมื่อไหร่ยังไง
กำลังพัฒนาอยู่ฮะ เดี๋ยวออกก็จะอัปเดตไปทางเพจอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของสิงห์นะคะ